เราจะเริ่มจากจาก ที ที อาร์ Academy รุ่นของ University ก่อน สาม อันดับ สาม รางวัลครับ สาม อันดับ สาม รางวัล อันดับที่ สาม หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ นันทวัฒน์ชำนาญ อันดับที่ สอง ครับ หมายเลข หนึ่งสองหก เจ้าบัสสุรศักดิ์ดาเก่งครับ และอันดับที่ หนึ่ง หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันโอวันต้าอนันทรล่ะไปเลยครับ ที ที อาร์ Academy ในรุ่นของ University Class เรียนเชิญคุณณสุขครับสิริปัญญาบุญครับ ที่ปรึกษาการขายและการตลาดครับ บริษัท Rich White Marketing จำกัดเป็นผู้มอบรางวัลครับ เราจะมอบจากรางวัล หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ โอ้โห ตาเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเถอะ ทีม video record พร้อมใช่ไหมครับ อ่ามอบจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยครับเอาละครับ หลังจบการแข่งขันครับ นี่ก็เข้าสู่การมอบรางวัลของรุ่น Club Race อ่ะถ่ายรูปหมู่เชิญเลยครับ สาวไวส์เนี่ยมานิโตะก็มาเชิญครับ ต่อไปจะเป็นคลาสของ High School ขอบพระคุณครับ High School สอง อันดับ สอง รางวัล อันดับที่ สอง หมายเลข หนึ่งศูนย์ห้าธีรพัฒน์เอี่ยมจินดา อยู่ไหนอยู่ไหนส่งตัวแทนได้ มาครับ และอันดับที่หนึ่งข้ามได้ไหมอ๋อไม่ได้นะ <laughs> โอมภาสกร ภาสกรเจริญธรรมอันดับที่หนึ่งเชิญจ้าหายจากเอ้ยอ่าสองสองสองโอมโอมหนึ่งโอมหนึ่งโอมหนึ่งนี่ครับ นี่คือผลการแข่งขันในคลาส High School ในรุ่นของ ที ที อาร์ Academy ครับ เรียนเชิญมารางวัลอันดับที่หนึ่งก่อนเลย โอ้ยฮะดีคามาเองนะฮะรถเยอะเหลือเกิน ยิ้ม มองอะไร มองอะไร <laughs> พรุ่งนี้มีอีกหนึ่ง race เจอกันช่วงเช้าครับ ถ่ายรูปภาพนิ่ง กล้องกลางครับ ขอบพระคุณครับ มาต่อเนื่องกันเลย จะได้ไปกินข้าวต้มบกสกันเร็วๆ <laughs> มาต่อกับ Primary School ครับสามอันดับ สาม รางวัลครับ อันดับที่ สาม หมายเลข หนึ่งสองสาม ครับวสิพลครับ อันดับที่ สอง ครับ หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ภูวพล ทวีไกรกุล และอันดับที่ หนึ่ง ครับ หมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง ทวัชชัย นิยกิจครับ Primary School กับ ที ที อาร์ Academy ครับ เชิญจ้า อันดับที่หนึ่งทวัชชัยนิยกิจครับ
อ้าว
ยังไงแก๊งนี้ยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ตุ๋มติ๋มดูแลทีมเป็นไงอ่ามา มอบถ้วยอันดับที่หนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่งครับคุณณัฐสุขครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและก็ของรางวัลให้กับนักแข่งใน ที ที อาร์ Academy ครับ
เพราะรักรถจึงไว้ใจนะครับ
ไว้ใจ ไอ้นักแข่งนี่ไม่ค่อยดูถ้วยแล้วครับ
ไม่ดูเลยครับ
ครับผม
ใครก้มต่ำแล้วตีตะตุ่ม
นะครับ แล้วอยู่มุมสูงซะด้วย
<laughs> เออ อ่าขอบพระคุณครับ อีกหนึ่งคลาสต่อเนื่องครับมีหนึ่งเดียวเท่านั้นกับ Kindergarten หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าครับทวัชชัยสิริธนไพศาลครับ อ่าเรียนเชิญเลยครับ
อ๋อ
อ๋องั้นงั้นเราเราอย่าพูดเราอย่าพูดอ่ะ
ครับครับ
มอบถ้วยอันดับที่หนึ่งเชิญเลยครับหนึ่งรางวัลครับ
กลัวว่าจะบอกเมียมาแต่ว่าที่มาด้วยนะไม่ใช่เมียนะครับ
อย่าพูดสิ
ครับผม
อย่าพูดเรา record live อยู่อย่าลืมตัดออกนะครับตัดออก
อ๋ออ๋อเหรอ
ตัดออกอากาศไปด้วยครับ โอ้ยิ้มเจือนๆ <laughs> ขอบพระคุณครับ ไว้เฉพาะรักรถจึงไว้ใส่ต่อเนื่องเลยกับอีกหนึ่งกรุ๊ป Special Racing Club ครับ Special Racing Club เราจะเริ่มมอบในคลาส Open ก่อนครับในรุ่นนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณวรวิทย์ก่อเกียรติอุดมครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทนิโตเอ็กซอร์ไทยแลนด์จำกัดนิโตเฮเดอร์เทอร์โบเป็นผู้มอบรางวัล
เร็วแรงไร้ขีดจำกัด
ขอบคุณคุณต้นมากครับสำหรับท่อที่จะมอบให้ <laughs> รุ่น Open ครับสองอันดับสองรางวัลครับอันดับที่สองหมายเลขหนึ่งหกสามครับตุลพาทีทินครับ อันดับที่หนึ่งในคลาส Open ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งครับต้าอนันทรตั้งเนียนนาฏชัยครับเรียนเชิญขึ้นโพเดียมครับ Special Racing Club อันดับหนึ่งจ้ะเออเปลี่ยนรถขับเยอะจนจำไม่ได้นะเราเนี่ย
อยากจะดีดมากอกที่นิ้วเท้าอนันทรจริงๆแล้วเรา record ไว้เนี่ย
อันดับสองมีใครรับแทนตุลไหมครับรับแทนตุลทีหนึ่งคน Special Racing Club อ่ะ หัวหน้าขับละขึ้นเลยมาอ่ะมา
ที่สองครับ
พี่ต้นมอบถ้วยอันดับที่หนึ่งก่อนเลยครับนิโตะจัดให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวว่าตัดออกอากาศทั้งหมดในพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ อ๋อรองเท้าเปียก
อ๋อ
โดดลงรถอีกคันวิ่งขึ้นอีกคันไง
เปลี่ยน เออเปลี่ยนคันจนเราพากผิดพากถูกไปแล้ว
อะไร จริงๆแล้วไม่ได้อุดพื้นน้ำเข้า
<laughs> ไป ต่ออีกหนึ่งรุ่นครับกับ Special Racing Club ในคลาส A ครับสามอันดับสามรางวัลครับอันดับที่สามหมายเลขหนึ่งสามสี่ครับเอกศักดิ์นุสายลำครับ อันดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับสถิตศรีเจริญตา ขอบคุณเสียงปรบมือ วันเสาร์เหงาได้ไงเอออันดับที่หนึ่งคลาส A ครับหนึ่งสี่แปดครับปริวัติเมธาเสียสกุล มาสเตอร์มีทอร่อยมากขอบพระคุณครับวันนี้พรุ่งนี้ขออีกสี่กล่องครับ <laughs> ถ้าเป็นคนขออะไรตลอดเวลาแบบนี้ <laughs> ในถุงนิโตะมีอะไรอยากรู้จังเลยอ่ะ มีอะไรต้นในถุงนิโตะมีอะไรอยู่ ปลายท่อนะครับใครที่มีปลายท่อเยอะแล้วกรุณาวางไว้ที่นี่นะฮะ <laughs> อ่ะขยับตรงกลางนะครับมองกล้องข้าแมวพุ่งฮึบเออ
รุ่นนี้ไม่ต้องเมื่อนี้บอกพี่ต้นหรือว่าบอกใครฮะ
บอกตัวเอง <laughs>
อ๋อ
ไปต่อกับคลาส B ครับคลาส B ของ Special Racing Club ห้าอันดับห้ารางวัลครับอันดับที่ห้าหมายเลขหนึ่งสามห้าครับบารมีพงศรีดา อันดับที่สี่หมายเลขหนึ่งสามหกครับธีรนาถศิลาคุป อันดับที่สามหมายเลขหนึ่งสี่ห้าครับบุนากรศิลาคุป อันดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งสองสามครับวสิทธิพลพิทักษ์วงศาพร และอันดับหนึ่งคลาส B ของ Special Racing Club ครับหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดครับคมสันโถสกุลครับ เรียนเชิญครับคุณวรวิทย์ก่อเกี่ยวดมครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทนิโตเอ็กซอร์ไทยแลนด์จำกัดครับมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแข่งนี่เราเชียร์ศิลาคุปจะบอกพี่น้องฮะจริงๆแล้วพ่อลูก
พี่น้องนี่พี่ดูไงเป็นพ่อโอ๊ต
นะ ไม่
พี่
แม่มาด้วย ยังไงก็ต้องเรียกพ่อไว้ก่อน
<laughs> โอเคโอเค นี่ครับ มาโอ้ได้ทั้งผลิตภัณฑ์ไวซ์ด้วย
จาก
กระป๋องดำอย่างนี้เบรก cleaner แน่นอนเอ้ยใช่ไหมใช่สิเอ้ยเขียว cleaner
นี่ก็ไปแอบเล็งของรางวัลนักแข่งเขาอีกวินจูเนอร์สุรินทร์ครับ อ้าวรุ่นต่อไปครับ
รุ่นต่อไปครับยังอยู่ใน Special Racing Club ครับเป็น Retro Group A ครับ อันดับที่ห้าของ Retro Group A ครับหมายเลขหนึ่งสามเก้าครับสุเทพพริ้งเพาะ อันดับที่สี่ครับหมายเลขหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดครับเฉลิมเกียรติจันขำ อันดับที่สามครับหมายเลขหนึ่งแปดหกครับวชิระพงศักดิ์วิริยานนท์ อันดับที่สองแหมเจอทุกที่มีทุกทางครับหนึ่งสี่หกเมืองเพียวสุจิตกุลครับนี่ และอันดับที่หนึ่งครับเฉือนขึ้นมาครับหนึ่งห้าสามครับเศรษฐวิทย์คุณารัตน์อังกูล เรียนเชิญคุณวรวิทย์ครับ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ นอนเร็วนะครับ รีบกินข้าว รีบกลับไปนอนพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะจ๊ะ
วันเสาร์เหงาได้ยังไง
เหงาไปก่อน <laughs> เหงาไปก่อน
แต่พี่เมืองเพียวในวันนี้ต้องถ้าถ้าเรียกว่าขับรถมาเนี่ยเอาต้องเป็น ห้าร้อยสี่สิบ เอส เอ็กซ์ นะ ถูกไหม
รวมกันหลายคันนะ
ถูกไหม เออสองคันรวมกันไง
เออ
สามร้อยกับสองสี่ศูนย์ถูกไหมฮะ สองแปดศูนย์เป็นห้าร้อยแปดสิบ
สองแปดศูนย์ ต่อเนื่องในคลาสของ Retro Group B ครับ Retro Group B ห้าอันดับ ห้ารางวัลครับ อันดับที่ ห้า หมายเลข หนึ่งสี่สี่ ครับณภัคธนัทโยธินครับ อันดับที่ สี่ ครับ หมายเลข หนึ่งสี่สาม ครับ ตันติกรพรหมสมุทรครับ อันดับที่ สาม หมายเลข หนึ่งสี่สอง ครับ สมพรแข็งขัน อันดับที่ สอง ครับ หมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ มิสเตอร์มาเชล และอันดับที่ หนึ่ง ครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ เอกพันธ์โมสันเทีย ในรุ่นของ Retro Group B ครับ ขอบคุณนางคุณต้นนิโตะนะครับ วรวิทย์ก่อเกียรติอุดม บริษัทนิโตะเอ็กซอร์ไทยแลนด์จำกัดครับ ไปสงขลากับแก๊งเนี้ยบันเทิงแน่นอนนะฮะ สงขลากลางปีรับประกันได้นะครับ หาดใหญ่ต้องแตกครับ
เนี่ยพอเปิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไปกันหลายคนเลย กล่องตัด
ตกเครื่องมากี่ครั้งก็ไม่เข็ดหาดใหญ่เนี่ย
แถวบ้านเรียกต้นด่านนอกด้วย
ขอบคุณครับ ไปต่อกับรุ่นกับ Lancer อี เอ็กซ์ My Friend ครับ อ่ะ ประธาน A ครับ กฤษณะมาแจกกันเองเลย เริ่มจากรุ่นของกรุ๊ป เอ หนึ่ง ครับ Lancer อี เอ็กซ์ My Friend ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของ Time Battle นะสามอันดับ สาม รางวัลครับ อันดับที่ สาม หมายเลข หนึ่งห้าศูนย์ ครับ รัฐวิทย์ธนวิทโยธินครับ ขึ้นมาหรือยัง อันดับที่ สอง ครับ หมายเลข หนึ่งห้าสอง ครับ เกื้อธนินคงดี และเร็วสุดในกรุ๊ป เอ หนึ่ง ครับ หมายเลข หนึ่งห้าหนึ่ง ชื่อนี้ไว้ใจได้ใช่ไหมมูฮัมหมัดฮาเรนอีแดครับ มาเชิญเลย สามอันดับ สาม รางวัลครับ ประธาน A แจกเอง ท่านประธานมาเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาเป็นท่านประธานนะฮะ
ละฮะว่า
ครับผมทำทุกอย่างแล้วประธานคนนี้
อ่ะมาสองแจกสองก่อนครับ
รัฐวิทย์เกื้อธนินมูฮัมหมัดอาเรนอ่าสองปุ๊บประกบรูปหมู่เลยครับ ต่อเนื่องกับกรุ๊ป เอ สอง ครับ เอ สอง มี ห้า อันดับ ห้า รางวัลครับ อันดับที่ ห้า หมายเลข หนึ่งห้าหก ครับ สราวุธคำวงศา อันดับที่สี่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดครับธีรวัฒน์พรหมพันธกร อันดับที่สามครับหมายเลขหนึ่งห้าแปดครับปิงปองวรชาติวัฒน์ครับ อันดับที่สองหมายเลขหนึ่งห้าสี่ครับบุญยกรพานีพักปัญญาและอันดับที่หนึ่งในกรุ๊ป เอ สอง ครับหมายเลขหนึ่งห้าห้าครับปฏิวัติกันหาเลิกครับ
นี่
นี่มา เร็วสุดในกรุ๊ป เอ สอง ครับ ฝ่าฝนกันด้วยนะแก๊งขับเลสวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆ มาพร้อมแพ็คถ่ายรูปครับ ขอบคุณครับไปต่อกับ เอ สาม อีกหนึ่งกรุ๊ปครับห้าอันดับห้ารางวัลเช่นกันอันดับที่ห้าครับหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งครับสงกรานต์เชี่ยวชาญครับ อันดับที่สี่หมายเลขหนึ่งหกสองครับอนุสรณ์เชี่ยวชาญ อันดับที่สามหมายเลขหนึ่งหกศูนย์ครับมารุตผลิพันธ์ อันดับที่สอง หนึ่งหกสามครับภูตะวันสุวรรณวณิช และอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งห้าเก้าครับสุพรรณบูชายัน เอ สาม กับ Rancer อี เอ็กซ์ and My Friend Club อ่ามีแย่งโพเดียมไม่ทำอย่างนั้นสิครับเอาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ครับเราเก็บห้าเดี๋ยวฝากท่านประธานไปให้ครับ ยินดีกับทุกรางวัลในทุกรุ่นนะครับ พรุ่งนี้ก็หวังว่าจะมี โพเดียมดีๆแบบนี้กันอีกมาลุ้นกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ต่อเนื่องกับกรุ๊ป เอ สี่ ครับ ห้าอันดับห้ารางวัลครับอันดับที่ห้าหมายเลขหนึ่งหกแปดครับประยุทธ์สุขสำราญ อันดับที่สี่ครับหมายเลขหนึ่งหกหกครับอุทิศลักขพลครับ อันดับที่สามหมายเลขหนึ่งหกเจ็ดครับณัฐวุฒิยิ่งมีสมบัติ อันดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งหกห้าครับตุลพาธีทินและอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งหกสี่ครับสรศักดิ์สุริยะครับ รับแทนใครก็ฝากถ้วยให้เพื่อนด้วยถ้าครบก็ขึ้นเลยครับ อันนี้ตั้งใจมาเป็นสีน้ำเงินล้วนใช่ไหมทีมนี้ <laughs> มาเป็นทีมมาเป็นทีม อันดับที่ห้าอ่ะถ้วยสี่เก็บไว้ก่อนนะครับฝากเก็บถ้วยที่สี่ไว้ด้วย รุ่นสุดท้ายของ Lancer อี เอ็กซ์ and My Friend Club คือ Class เอ ห้า ครับ อีก ห้า รางวัลครับ อันดับที่ ห้า ครับ หมายเลข หนึ่งเจ็ดสาม ครับ เฉลิมชาติแดงประยูน อันดับที่ สี่ ครับ หมายเลข หนึ่งเจ็ดสอง ครับ ศิรภพไขเจริญ อันดับที่ สาม ครับ หมายเลข หนึ่งหกเก้า ครับ กิตพัฒน์เลพลครับ อันดับที่ สอง หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ สรวิทย์วีระสกุล และอันดับที่ หนึ่ง ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ อัศวิน อัศวีนารักษ์ครับ เรียบร้อยกับขับของ Racer อี เอ็กซ์ and My Friend Club แบบจับเวลาครับ ต่อไปจะเป็นรุ่นของสยามโรตัสนะจ๊ะ จบมาหมาดๆรับถ้วยกินข้าวต้มพรุ่งนี้ตื่นเช้านะ อย่าไปไหนกันดึกนะ ออกปากทางพิชาจะตีจะตีทุกคนเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่เออยู่ต่อนะครับ สุดท้ายกับสยามโลตัสคลับไทยแลนด์ครับ เราเอาคลาส A ก่อนนะ คลาส A ก่อนห้า สี่อันดับ สี่ รางวัลครับ อันดับที่ สี่ หนึ่งแปดสี่ ครับ กฤษดาเบญจมงคลชัยครับ อันอันดับที่ สาม ครับ หมายเลข หนึ่งแปดศูนย์ เขาอีกแล้วครับ เมืองเพียวสุจิตกุลครับ อันดับที่ สอง หนึ่งเจ็ดเก้า ครับ ทิติกรอักษรสม แล้วคนนี้ครับ หนึ่งเจ็ดแปด มาตอกหนึ่งรอบสุดท้ายครับ เศรษฐวิทย์คุณอารังกูลครับแหมเฉือนกันจุดศูนย์หนึ่งวิเอาจนได้ นึกว่าโดนปอเช่สอยไปแล้ว <laughs> ปอเช่มาอ่อมรอบสุดท้าย เบเนต้องผมสอยไปเลยศูนย์หนึ่งไปขิงไปขิง <laughs> เออตอกศูนย์ศูนย์นะ ขอบคุณครับ อ่ะ มาทิ้งท้ายกับคลาสนี้ก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้ากับคลาส B ของสยามโรตัสคลับไทยแลนด์ครับสามอันดับ อันดับที่ สาม ครับ หมายเลข หนึ่งแปดสอง ครับ วัฒนาตันประเสริฐครับ อันดับที่ สอง ครับ หมายเลข หนึ่งแปดสาม ครับ อนุพลทัศสะดวก และอันดับหนึ่งของคลาส B ครับ หมายเลข หนึ่งแปดหนึ่ง กิตติศักดิ์บุญโต แข่งจบ